ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แอนนา โต้หิวแสง หากินคดีแตงโม ลั่นถึงคนคนนั้น ถ้าให้แฉก็ทำได้ พร้อมสู้หากถูกฟ้อง แอนนาโต้หิวแสงเกาะคดีแตงโม หากิน ลั่นถึงคนคนนั้น ถ้าให้แฉก็ทำได้ เผยมีแชทคุยกันเพียบ ยันไม่ซีเรียสหากถูกฟ้อง พร้อมสู้สุดใจ เมื่อเวลา 21:48 น.วันที่ 5 เมษายน แอนนา ได้ถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊กชี้แจงถูกพาดพิงในรายการโหนกระแสและถกไม่เถียง วันนี้มีประเด็นโดนพาดพิง เรื่องซื้อรถพอร์ชตนคิดว่า ไม่เห็นต้องแปลกใจเลย เพราะลงรูป ไม่ได้แอบซื้อโดยที่ไม่มีใครรู้ ซื้อแบบเห็นๆซื้อแล้วก็ลงรูปเลย วันนี้ทำสำเร็จแล้ว รถเป็นรถมือสอง ไม่ใช่รถมือหนึ่งราคา 10 ล้าน พอพูดถึงพอร์ชคนเลยเข้าใจว่ารถแพงแน่ ขอยืนยันเป็นรถมือสองราคา 2 ล้านกว่า ส่วนคนที่บอกว่าตนหิวแสง อาจคิดว่าตนหิวแสง ทำไมออกข่าวบ่อยจัง เพราะทุกครั้งที่ออกข่าวขายของไม่ได้เลย จริงๆไม่อยากมีข่าวอะไรแล้ว วันนี้ถ้ามีข่าวไม่ขายเลย ไม่รู้จะขายยังไง พอขายก็จะคิดอีกว่าเกาะกระแสโหนกระแส อยากมีกระแสเพื่อจะขายของ ตนไม่ทำแบบนั้น รู้สึกภูมิใจตอนที่มีคนดูเราน้อยๆแล้วมาซื้อของจริงๆมากกว่าด้วยซ้ำ ด้านฮิปโปบอกว่าตนทำงานฟรีแลนซ์ประจำที่บริษัทจ้าง เวลาเราต้องออกไปสัมภาษณ์ เราต้องเอางานของเราไปคุยกับนักข่าว เกรงใจบริษัทมาก เพราะเราทำงานประจำอยู่ วันนี้มีประเด็นว่าจะมีคนมาฟ้อง หรือไม่ฟ้องแอนนาไม่ซีเรียส ถ้าเราโดนฟ้องด้วยการพูดอะไรก็ตามที่ไปละเมิดสิทธิ์เขา เขามีสิทธิ์ฟ้องเราได้ เราพร้อมขอโทษ แต่อะไรก็ตามที่เราพูดเป็นความจริง หรือมีข้อสงสัยว่าสังคมก็สงสัย เราพูดในฐานะพิธีกร อันนี้เราสู้สุดใจเหมือนกัน เพราะเราอยากรู้เรื่องนี้ ถ้าแอนนาจะออกมาแฉหรือออกมาพูด แอนนาทำได้ดีกว่านั้นมาก แชทที่แตงโมคุยกับแอนนาเกี่ยวกับคนคนนั้น แอนนายังมีอยู่ ยังไม่เคยเอาออกมาเลย ทั้งที่เอาออกมาได้ แต่ไม่เคยเอาออกมา เพื่อนเราระบายความในใจถึงคนคนนั้น เราเลยไม่เอาแชทนี้ออกมา ไม่พูดให้ใครฟัง ไม่เคยเปิดแชท แอนนากล่าวอีกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ออกรายการ ตนเก็บไว้หัวเตียง แล้วเอาไปบริจาคโลงศพ ก่อนหน้านี้เป็นเงิน 45,000 บาท บางคนไม่รู้ความจริงไปพูดต่อ แอนนาบอกอีกว่าประเด็นต่อมาเงินจากการออกรายการเทียบกับความรักเพื่อน มันเทียบกันไม่ได้หรอก เงินที่ออกรายการ 5,000 ถึง 10,000 บาท รวมแล้วยังไม่ถึง 100,000 ด้วยซ้ำ จากทุกรายการ แต่ตนทำรถตู้ฉุกเฉินต้องใช้เงินถึง 500,000 บาท บางคนบอกว่าทำไมไม่รับบริจาค ตนบอกว่าตนไม่อยากหาผลประโยชน์จากประเด็นนี้ เมื่อวานพี่หนุ่มกรรชัยโทรมาหาบอกว่าแอนนาออกรายการให้หน่อยพี่อยากมีเรื่องให้แอนนาพูด พี่มีเรื่องสงสัยอยากถามแอนนาเลยบอกว่าแอนนาไม่อยากให้ใครมองว่าเราหิวแสงไม่อยากได้แสงเหล่านี้อีกอยากจบอยากขายของอยากใช้ชีวิตปกติเพราะแอนนามีลูกมีลูกน้องมีหลายคนต้องดูแลในชีวิตต้องใช้ชีวิตต่อไป เลยไม่ได้ไปออก ขอขอบคุณรายการพี่หนุ่มกรรชัยที่ช่วยเราตลอด ฝากทุกคนดันแฮชแท็กทวิตเตอร์คดีแตงโมส่วนเรื่องของแอนนาถ้าใครสงสัยอะไรถามได้แอนนากับฮิปโปอยู่ตรงนี้ตลอดถามได้ตลอดไม่หนีไปไหน เรื่องของคุณแม่แอนนาและฮิปโปและเพื่อนทุกคนเคารพคุณแม่เสมอดังนั้นไม่ว่าใครจะอะไรเรายังเคารพเสมอเพราะนั่นคือแม่ของเพื่อนเราจะไม่พูดอะไรที่ไม่ดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง เราคิดว่าแตงโมคงไม่โอเคถ้าใครจะมาพูดถึงแม่แบบนั้นเราเลยไม่พูดกันเราเลือกที่จะไม่วิจารณ์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แฟนคลับส่งให้มา ขอบคุณชาวโซเชียลที่ขับเคลื่อนไปกับคดีนี้แอนนาขอบคุณมากขอโทษถ้าแอนนาพูดอะไรไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใด แอนนากล่าวทิ้งท้าย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ